แองเจลินา โจลีเป็นดาราคนดังระดับโลกที่มักจะได้เดินทางไปในสถานที่ที่ดาราทั่วๆไปอาจจะไม่ค่อยได้ไปกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่แอฟริกาใต้ที่เมียนมา และที่ถูกจับตามองอย่างมากก็คือไปยูเครนครั้งล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ระหว่างที่กำลังไปเยี่ยมเด็กๆที่ต้องไร้ที่อยู่อาศัยในช่วงเวลานี้ก็มีเสียงเตือนไซเรนทำให้แองเจลินา โจลีก็ต้องหาที่กำบังด้วยนะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คงจะเป็นอีกครั้งที่สังคมโลกให้ความสำคัญและจับตามองถึงบทบาทของโจลี่ในฐานะที่ทำงานด้านมนุษยธรรมให้กับสหประชาชาติมาไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้วค่ะ
Rice is going to find Pandora's box.
You mean the Greek myth?
That's the Sunday school version.
แอนเจลินา โจลี นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง เธอเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกในฐานะดารามากความ สามารถ
I don't want them.
และหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำให้เธอมีชื่อ
I need an insider, someone who knows their methods, their hideouts.
เสียงโด่งดังคือ เรื่อง Lara Croft Tomb Raider ซึ่งบางส่วนถ่ายทำที่นคร
No weapons of any kind.
วัดนครธมประเทศกัมพูชา
To be free to practice your religion and to coexist with people of other faiths and ethnicities.
เธอได้ให้สัมภาษณ์กับ สื่อหลายสำนักว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ทำให้เธอได้สัมผัสกับสภาพความ
The government of Bangladesh
เป็นอยู่ที่เลวร้ายของผู้อพยพ
The Rohingya families
และนั่นคือจุดเริ่ม
I have met are no different
ต้น
from other refugees in one crucial respect.
ที่ทำให้ เธอสนใจปัญหา ด้านมนุษยธรรม และเริ่มศึกษาปัญหาที่
They want to be able to return home.
เกิดขึ้นทั่วโลก
Gone unaddressed
และหลังจาก นั้นเธอได้ติดต่อไปยังสำนักงานข้าหลวงใหญ่
for far too long.
ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
It reminds us why
หรือ UNHCR
there are over 68 million displaced to show the genuine commitment needed to end the cycle of violence.
เพื่อขอข้อมูลเพิ่ม เติม และนำไป สู่การทำงาน ร่วมกัน ในปี 2544 โจลีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตสันถวไมตรีของ UNHCR และอีก 10 ปีต่อมา เธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนพิเศษ ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาโจลีเดินทางไปค่ายผู้ลี้ภัยแทบทุกที่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเซียร่าลีโอน แทนซาเนีย เยเมน บังกลาเทศ อิรัก และล่าสุดคือการเดินทางเยือนกรุงเคียฟประเทศยูเครน เพื่อเยี่ยมชาวยูเครนที่หนีภัยการสู้รบอยู่ในสถานีรถไฟ ซึ่งเธอได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่และชาวยูเครน รวมถึงหยอกล้อกับเด็กๆ ก่อนที่สัญญาณเตือนภัยจะดังขึ้น และทำให้เธอกับทีมงานต้องรีบหนีออกจากสถานีรถไฟเพื่อไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย นอกเหนือจากปัญหาด้านมนุษยธรรมแล้ว โจลียังให้ความสำคัญกับปัญหาความรุนแรงในครอบครัวอีกด้วย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เธอเดินทางไปที่อาคารรัฐสภาร่วมกับเครือข่ายแห่งชาติ เพื่อต่อต้านการใช้ความรุนแรงในครอบครัว โดยเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐ
Anyone who's been in those situations will tell you just how far they feel
ผ่านร่างกฎหมายต่อต้านการใช้ความ รุนแรงในครอบครัว
from the power concentrated here in this building.
ทันที หลังจากที่ร่าง กฎหมาย ฉบับนี้รอการพิจารณามานาน
The power to pass laws that might have prevented their pain in the first place.
นับ 10 ปี ความสนใจในปัญหาด้านมนุษยธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่เกิดจากความขัดแย้ง การทำสงคราม ทำให้เธอถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ลงในบทภาพยนตร์
Out with your hands in the air!
Kill these women!
It's very complicated. One of your Muslim friends was in my school.
ภาพยนตร์ เรื่อง In the Land of Blood and Honey เป็นผลงานการกำกับและเขียนบทของโจ
And I thought about you.
ลี่
And then I wondered
เป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามบอสเนีย
if you'd kill me if you had the chance. Should I trust you?
You can make it. You can do this, Lou. You just gotta believe you can. Pop does. Ma does. I do.
และภาพยนตร์เรื่อง Unbroken ที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริงของอดีตนักวิ่งแชมป์กีฬาโอลิมปิกของสหรัฐอเมริกา ที่ตกเป็นเชลยสงครามภายใต้การยึดครองของกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งเขาถูกทรมานด้วยวิธีการอันโหดเหี้ยมเป็นเวลานานถึง 2 ปี ก่อนที่ญี่ปุ่นจะแพ้สงคราม และทำให้เชลยสงครามทั้งหมดได้รับการปลดปล่อย โจลีให้สัมภาษณ์ว่าเธอจะเดินหน้าทำงานกับ UNHCR รวมถึงสื่อและองค์กรต่างๆ เพื่อสร้างความเชื่อมโยง และทำให้โลกนั้นได้รับรู้ถึงวิกฤตต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ รวมถึงการทำงานเพื่อสนับสนุนสิทธิของเด็กและสตรีต่อไป